คุณฝ้ายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ
หนูแต่งงานมาสี่ห้าปีแล้วอะนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเวลาช่วงที่ช่วงที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีเนี่ย เวลาสอดใส่เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเหมือนมีความรู้สึกเหมือนว่ามันจะฉีกขาดอย่างนั้นนะคะ
อื
โอ้
อื้อฮือ
ม
อ่าคือแต่ว่าแฟนหนูก็เล้าโลมดีนะคะ คือเขาก็เห็นใจตรงเนี้ย
ครับ อืม
ขอโทษนะครับคุณฝ้ายเคยมีบุตรหรือยังครับ
มีแล้วค่ะหนูมีลูกสองคนค่ะ
อ๋อมีบุตรสองคนแล้วแล้วก็ตอนมีบุตรนี่ก็ก็
มีค่ะแต่ว่า
ผ่า
ผ่า
ก็คลอด
ออกเหรอคะ?
หนูผ่าออกทั้งสองคนค่ะ
คลอดธรรมชาติหรือเปล่าฮะ
อ๋อผ่า
อ๋อผ่าออก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณฝ้าย
อายุยี่สิบหกค่ะ
สามีแล้วครับ
สามีสามสิบสามค่ะ
แล้วสามีเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติครับ
เป็นคนไทยค่ะ
มันก็เลยทำให้การมีเซ็กทุกครั้งเนี่ยจะรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆ
หนู รู้สึกกลัว ใช่ค่ะ
อ่านี่ไง
คือกลัวแต่ว่าแฟนเขาก็เห็นใจนะคะถามว่าเจ็บไหมเจ็บไหมอย่างเงี้ยค่ะ คือจะต้องค่อยๆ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 สอดใส่เข้าไปอย่างนั้นนะคะ
แล้วดีไหมครับถ้าค่อยๆ
ก็ถ้าค่อยๆก็เหมือนเหมือนมันผ่อนคลายได้บ้างค่ะแต่พอสอดใส่เข้าไปแล้วความเจ็บมันก็น้อยลง
อืม
อืม
ค่ะ แต่จะรู้สึกเหมือนช่วงตอนที่เรากำลังจะสอดเข้าไปอย่างนั้นนะคะ หนูรู้สึกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อน คือตั้งแต่แต่งงานก่อนมีลูกแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับ
ผมเลยมองว่าที่เป็นเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่เขาเรียกว่าเอ่อ dyspareunia คือภาวะที่เรียกว่ามีอาการเจ็บปวดระหว่างมีเพศสัมพันธ์
อ๋อ
อือฮึ
แต่ตัวนี้ผมมีคำแนะนำให้คือแรกสุดเนี่ยฮะผมอยากให้ไปตรวจตรวจกับคุณหมอทางสูติ
ค่ะ
เพื่อแรกสุดเราต้องหาสภาพทางร่างกายก่อน
ค่ะ
อ๋อดูว่าของเราเป็นยังไง
ครับ ว่ามันมีบริเวณที่อาจจะเป็น
อือ
ทำให้อักเสบง่ายหรือบริเวณที่มีการรับความรู้สึก
อ๋อ ไว
ง่ายหรือเปล่าไวหรือเปล่า
นี่
อืม
คือ
อ๋อ
ค่ะ
เนี้ยทางแพทย์ฝ่ายกาย
ครับ
ค่ะ
คือทางคุณหมอทางสูติจะช่วยดูให้ได้
ครับ
ค่ะ
พอประเมินตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับถ้าดูแล้วไม่มีอะไรส่วนหนึ่งก็คือจะมาทางใจด้วยแต่ทางใจถามว่ามีผลไหมมีผลแน่นอน
อือฮึ อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าพอเราเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเจ็บขึ้นมานะครับอาจจะครั้งต้นๆเราก็จะพลอยจดจำความรู้สึกแบบนี้
อืม
แล้วก็ไม่กล้า
แล้วมันก็จะเป็นงี้ไปตลอดเลยถ้าไม่รักษา
หรือกลัว ใช่ครับ ทีนี้ผมแนะนำว่าอันที่หนึ่งระหว่างเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันการเล้าโลมเนี่ยดีแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
จำเป็น
ค่ะ
อาจจะต้องใช้กลุ่มพวกสารหล่อลื่นมากขึ้นเริ่มจากการที่ค่อยๆเหมือนกับสอดใส่สิ่งที่ขนาดจะไม่ใหญ่เท่าเช่นผมอธิบายว่าเช่นทางฝ่ายชายอาจจะช่วยโดยเริ่มจากนิ้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับหนึ่งนิ้วสองนิ้วทีละช้าเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ที่จะใช้วัสดุจริง
ครับนนิ้วมือนะครับอ่านิ้วมือฮะ
นะครับ นิ้วมือฮะแต่นิ้วมือต้องขออนุญาตว่าต้องไฮยีนคือตัดเล็บสะอาดเพราะไม่
ค่ะ
อ๋อ
งั้นทำให้
ครับ
ช่องคลอดผู้หญิงอักเสบได้ตรงนี้ครับพอเราเริ่มจากน้อยๆเช่นพอนิ้วเราหนึ่งเราจะไม่ค่อยกลัวด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วสองค่อยๆทีละ step
อืม
พอเราเริ่มคุ้นนะครับเราจะเริ่มตรงนี้ครับปากมดลูกจะค่อยขยายขึ้น
อืม
อ๋อ
พอขยายขึ้นคราวนี้ความพร้อม
ครับ
ก็จะค่อยมากขึ้นแต่
ครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้ต้องใจเย็น นะครับร่วมกับตอนระหว่างนี้ปุ๊บเออน้องอาจจะต้องฝึกเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะเป็น
อืม
ก็คือการที่ค่อยๆไม่เกร็ง
อืม
รู้สึกว่ายอมรับได้ไม่กลัว
ค่ะ
อืม
แรกสุดอาจจะให้เขาค่อยๆพอใช้นิ้วเสร็จปุ๊บอาจจะค่อยๆแช่อวัยวะเพศเขาเนี่ยฮะมาจ่อก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยเข้าไปทีละนิดแล้วลองค่อยๆดูแล้วเราก็ค่อยผ่อน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คลายร่วมไปด้วย
อืมผ่อน
อ๋อ
จะเป็น
คลายนี่อธิบายละเอียดอีกนิดได้ไหมคะ
อ่า
ผ่อน
ว่า
ผ่อนคลายก็คือ
คลาย
วิธีฝึกปฏิบัติทำไงคะ
วิธีฝึกนี่ฮะ เหมือนทฤษฎีเดียวกับการฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อเลย
ค่ะ
ก็คือเราฝึกจากการแรกสุดใช่ไหมเราจะฝึกเกร็งก่อนเพื่อเราจะรู้ว่าพอเกร็งทั้งตัวเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเป็นยังไง
อืม มันเป็นยังไงแล้วก็
ครับพอจดจำรู้สึกเกร็งเสร็จปุ๊บเราลองคลาย
อืม
ที่เราก็บอกว่าเราจะคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน
อืม
อืม
ค่ะ
ทีละมัดเริ่มจากจะคลายกล้ามเนื้อที่มือที่แขนที่ไหล่
อือฮึ ค่ะ อืม
อืม
พอเราเริ่มคลายแล้วทีนี้เราก็จะคลายกล้ามเนื้อส่วนล่าง
อืม
เริ่มจากเท้าขา ขึ้นมาต้นขา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลองมาคลายกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้อง
อืม
อืม
แล้วก็ลองคลายกล้ามเนื้อส่วนของอวัยวะเพศ
อืม
ค่ะ
เราให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยรีแลกซ์หรือผ่อนคลายเต็มที่สบาย
อืม
อืม
ตัวนี้ก็จะช่วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ระหว่างนั้นนี่ฮะเราอาจจะใช้วิธีหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆแล้วก็คลายออกเอาความ
อื
อืม
กังวล
ม
ออกไปกับลมหายใจของเราพวกนี้จะช่วยฮะ
อือฮึ
ครับ
อืม
ครับ
โอเคนะครับคุณฝ้ายครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ